เรื่องเล่าชาวบ้านดวงจำปา ชุดที่สามร้อยสิบเจ็ด กฎแห่งกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ตอน บาปนี้คืนสนอง พูดถึงสังคมไทยเป็นสังคมที่มีหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์เป็นที่ตั้ง เป็นกรอบและก็เป็นเข็มทิศนำทาง เพื่อมิให้พากันหลงทางไปสู่หุบเหวอันเป็นทางเสื่อม โดยธรรมชาติของคนเราแล้ว ท่านเปรียบเสมือนสายน้ำที่มักจะซอกซอนลดเลี้ยวไหลไปสู่ที่ต่ำ ฉะนั้นหากว่าขาดหลักธรรมนำชีวิต อย่าว่าแต่สังคมเลย โลกทั้งโลกใบนี้ก็จะเดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้า เพราะเหตุนี้เอง พวกเราจึงมีนักปราชญ์ มีมหาบุรุษอุบัติขึ้นในโลก เพื่อกู้ภัยอันแสนยากลำบากนี้ มนุษย์เป็นสัตว์โลกที่ฉลาดมาก หากไม่มีคุณธรรมและจริยธรรมเข้ามากำกับ ก็จะมีฤทธิ์ร้ายแรงยิ่งกว่าระเบิดปรมาณูเสียอีก เรื่องที่จะได้นำมาเล่าให้ฟังต่อไปนี้ เป็นเรื่องของคนที่ขาดคุณธรรม คนเห็นแก่ตัว อันเป็นเรื่องร้ายกาจของมนุษย์ ยิ่งมีการศึกษามากขึ้นเพียงใด ก็ยิ่งทำให้คนมีความเห็นแก่ตัวมากขึ้นเท่านั้น เพราะการศึกษาไม่ได้ควบคุมความฉลาดในทางที่ถูกที่ต้อง โดยเรื่องมีดังต่อไปนี้ ดาวเรือง เป็นเพื่อนของหลานสาว เมื่อเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายแล้วก็ไปเรียนต่อเป็นนางพยาบาล เมื่อจบแล้วก็ไปสอบบรรจุเป็นนางพยาบาลที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งที่กรุงเทพ เขาสอบได้ในเกณฑ์ดีจึงได้เป็นนางพยาบาลที่โรงพยาบาลแห่งนั้นเป็นเวลาสามปี เมื่อปีที่แล้วเขาได้ขึ้นมาเยี่ยมบ้าน ข้าพเจ้าเองก็ได้ไปหาและก็ถามข่าวคราว เขาก็บอกว่าลาออกจากนางพยาบาลได้ปีกว่าๆแล้ว และก็ได้ไปทำงานในบริษัทแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ข้าพเจ้าก็ได้ถามว่า ทำไมจึงลาออกจากการเป็นนางพยาบาล เพราะงานอย่างเงี้ยมันหายากมาก ดาวเรืองเขาก็บอกว่า ได้เกิดเรื่องไม่ดียุ่งยากใจมาก ซึ่งเกี่ยวกับความรักเป็นปัญหาหนักทางใจ แทบจะกินยาตาย เรื่องยุ่งยากเกี่ยวกับความรักอะไรถึงกับจะกินยาตาย เล่าให้ฟังบ้างสิ อยากจะทราบจริงๆ ดาวเรืองก็ได้เล่าความเป็นไปในชีวิตให้ฟังอย่างเปิดเผย โดยบอกว่าในขณะที่ดิฉันกำลังทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ก็ได้มีนายแพทย์คนหนึ่งซึ่งทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเดียวกัน ซึ่งเขามีลูกมีเมียแล้ว แต่ยังมาติดต่อขอความรักกับดิฉัน แต่ดิฉันไม่รักเขาเลย เขาได้รับสารภาพกับดิฉันว่ารักดิฉันมากจริงๆ ถึงจะมีภรรยามีลูกแล้ว ก็ไม่ให้มีเรื่องมากระทบกระเทือนอะไร จะปลูกบ้านให้อีกหลังหนึ่ง เรื่องของสมบัติจะแบ่งให้อย่างยุติธรรม ต่อมาดิฉันก็ใจอ่อน หวั่นไหวตกลงใจคบหากับเขา และต่อมาอีกหลายเดือนดิฉันก็ได้ตกเป็นของเขาจนได้ และเวลาผ่านมาอีกสองเดือน ดิฉันก็เริ่มตั้งครรภ์อ่อนๆ คราวนี้เขาได้เปลี่ยนพฤติกรรมจากหน้ามือเป็นหลังมือ ไม่ค่อยจะมาติดต่อกับดิฉันเหมือนก่อน ดิฉันก็กลุ้มใจมาก แทบจะกินยาตายลาโลก ในคืนหนึ่งที่โรงพยาบาลตอนดึก เสียงฝีเท้า หมายถึงการเปลี่ยนเวรได้เริ่มขึ้นแล้ว บรรยากาศในโรงพยาบาลเต็มไปด้วยความวังเวงอย่างประหลาด จะมีเพียงเสียงคนไข้มีอาการหนัก ร้องครวญครางอย่างโหยหวน และบางทีก็เงียบหายไปเฉยๆ ย่อมหมายถึงว่าชีวิตใดชีวิตหนึ่งได้จบลงไปแล้ว ห้องซึ่งอยู่มุมหนึ่งของตึกกว้าง เป็นห้องทำงานส่วนตัวของนายแพทย์คนนั้น แสงไฟยังปรากฏอยู่ แม้บรรยากาศจะเงียบก็ไม่สามารถทำให้เสียงคนสองคนซึ่งพยายามพูดจากันเบาๆ เงียบไปตามบรรยากาศที่พูดกันนั้น คุณหมอเรียกดิฉันมาพบดึกๆเช่นนี้ มีธุระอะไรหรือคะ ดิฉันถามเขาเบาๆ นายแพทย์คนนั้นเอื้อมมือไปจับขวดยาชนิดต่างๆ มาวางไว้บนโต๊ะตรงหน้า พลางมองดูดิฉันแวบหนึ่ง แล้วก็เผลอยิ้มอย่างเครียดขณะพูดว่า มีเรื่องสิดาว ถึงสั่งให้มาหาในเวลาดึกอย่างนี้ นั่งลงทำใจให้สงบก่อน หมอจะหายาชนิดหนึ่งให้ หายาอะไรคะคุณหมอ ดิฉันถามเขาต่อไป คงจะเป็นยาสำคัญมาก คุณหมอเตรียมไว้รักษาคนไข้ห้องไหนคะ เปล่า ไม่ได้เตรียมไว้รักษาใครหรอก นายแพทย์คนนั้นจ้องมองดิฉัน จนดิฉันหลบสายตาเข้าลงต่ำ เอ๊ะ ไม่ได้รักษาใคร คุณหมอหายามาทำไมคะ และนั่นเข็มฉีดยา อย่าพูดเสียงดังเกินไปสิ เดี๋ยวใครเขาจะได้ยินเข้า นายแพทย์คนนั้นพูดพร้อมกับหยิบขวดยาขวดหนึ่งมาถือไว้ ดิฉันถอนใจหนักๆหลายครั้ง ดิฉันไม่สามารถจะเข้าใจอะไรได้ทั้งสิ้น นายแพทย์คนนั้นพูดต่อไปด้วยเสียงที่เป็นปกติว่า หนูดาว ทำไมคะคุณหมอ คุณหมอเรียกหนูทำไมคะ เขาถอนใจยาว สายตามองมาหาดิฉัน ทั่วเรือนร่าง คล้ายกับจะสำรวจอะไรบางอย่าง เขาเอื้อมมือไปหยิบขวดยาอีก ก่อนพูด นี่แหละ คือเหตุผลที่หมอเรียกหนูมาพบ เขาพูดจบ เขาก็ชี้มือไปที่ขวดยา ดิฉันตกใจเมื่อเห็นเขาหยิบขวดยาออกมาถือไว้ในมือ คุณหมอหมายความว่ายังไงคะ ก็หมายความว่าที่หนูท้องกับหมอ แล้วยาในขวดนี้แหละจะทำลายเด็ก จะช่วยล้างความอายทั้งหนูและหมอด้วย จะได้ไม่มีเสียงร่ำลือเป็นขี้ปากของคนว่า นางพยาบาลสาวได้เสียอย่างลับๆกับหมอใหญ่ของโรงพยาบาลที่ได้มีลูกมีเมียแล้ว โธ่ ถึงยังไงก็เป็นลูกของหนูนะคะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พวกเราได้ชื่อว่าเป็นผู้รักษาชีวิต ไม่ใช่ผู้ทำลาย คุณหมอไม่ละอายหรือว่าไม่กลัวเกรงบาปบ้างเลยหรือคะ ที่ทำเช่นนี้ หนูได้พูดกับหมอคนนั้นต่อ คุณหมอหลอกลวงดิฉัน ตลบตะแลงปลิ้นป้อนอย่างนี้ คุณหมอทำกับดิฉันได้ลงคออย่างนี้ ไม่สมควรเลย มันจะเป็นบาปกรรมนะคะ คุณหมอคนนั้นพูดต่อไปว่า ไม่ต้องพูดมาก หมอละอายใจมาก หนูลองคิดดูสิว่า ใครจะละอายมากกว่ากัน เกียรติยศชื่อเสียงหมอถูกทำลายลงแน่ แต่ถ้าหนูไม่ยอมทำ หนูจะต้องตายด้วยปืนกระบอกนี้ ว่าแล้วนายแพทย์คนนั้นก็หยิบปืนออกมา ดิฉันเห็นทีท่าว่าหมอจะเอาจริงก็รู้สึกหวาดกลัวมาก รู้สึกว่าถ้าปฏิเสธคงตายแน่ ในที่สุดก็ได้ทำตามคำสั่งของเขา นายแพทย์คนนั้นได้ทำลายเด็กในครรภ์อันเป็นเสมือนเลือดเนื้อในอกของเขา ที่เพิ่งจะอุบัติขึ้นเพราะความสนุกเพียงชั่ววูบโดยปราศจากมโนธรรม ความรู้ถ้าไม่เคียงคู่กับคุณธรรม มันก็มักจะเป็นดาบสองคมทันที คนหนึ่งจะทำร้ายคนในสังคมด้วยการเอารัดเอาเปรียบอย่างชาญฉลาด กระทำผิดชนิดจับไม่ได้ไล่ไม่ทัน อีกคนหนึ่งเหมือนเป็นการเฉือนคอตัวเอง เพราะการกระทำชั่วฝังลึกลงไปในชีวิตจิตวิญญาณ บาปกรรมนี้ไม่มีทางลบเลือนออกได้ง่ายๆ ติดตรึงวิญญาณไปทุกภพทุกชาติ แม้มีชีวิตอยู่ก็มีแต่ความทุกข์ร้อน เหมือนตกนรกทั้งเป็น หวาดกลัวความชั่วของตนเอง เกรงจะถูกเปิดเผยเข้าสักวัน เพราะตัวเองได้กระทำชั่วเอาไว้แล้ว นับตั้งแต่วันนั้นมา ดิฉันก็มีความทุกข์ทางใจมาก ไม่เป็นอันกินอันนอน ทำงานก็ไม่ถนัด ปั้มปั้มเป๋อเป๋อ เพราะจิตใจไม่ปกติ อีกอย่างได้เสียเลือดเนื้อก็คือลูกในท้องของเราอีก เพราะการหลอกลวงของนายแพทย์ชั่วคนนั้น ในที่สุด ดิฉันก็ได้ลาออกจากหน้าที่การงานในโรงพยาบาลแห่งนั้น รู้สึกเบื่อหน่ายในอาชีพอย่างนี้มาก จึงไปหางานอื่นทำ โดยมีพวกเพื่อนช่วยเหลือ ดิฉันก็ได้ทำงานในบริษัทแห่งหนึ่งด้วยความสบายใจ แต่ก็ไม่ลืมความหลังที่ผ่านมา มันเป็นเสมือนแผลที่ไม่มีวันหายในดวงใจ บางครั้งนึกขึ้นมาก็รู้สึกปวดร้าว แต่ก็พยายามทำใจให้หลงลืมความหลังในอดีต วันเวลาผ่านพ้นไปไม่นานนัก เพื่อนเก่าที่โรงพยาบาลในโรงพยาบาลแห่งนั้น คือโรงพยาบาลที่หนูทำงานอยู่แต่ก่อน ได้ส่งข่าวทางจดหมายมาให้ทราบว่า ภรรยาของนายแพทย์คนนั้นมีท้องได้ห้าเดือน วันหนึ่งในเวลากลางคืนประมาณสี่ทุ่ม เขาได้เข้าไปในห้องน้ำ บังเอิญได้ลื่นล้มลงศีรษะกระแทกกับพื้นคอนกรีตสลบ สามีได้นำส่งโรงพยาบาลโดยด่วนเข้าห้องฉุกเฉิน หมอก็ได้ทำการพยาบาล ท้องได้กระทบกระเทือนอย่างหนัก หมอช่วยไม่ได้ แท้งลูกออกมา เมื่อออกจากโรงพยาบาลแล้ว ภรรยาของนายแพทย์คนนั้นก็กลายเป็นอัมพฤกษ์ คือขาขวาแขนขวาไม่มีกำลัง กระดุกกระดิกแทบไม่ได้ ไปไหนมาไหนก็ต้องใช้ไม้ค้ำยัน เดินกระโผกกระเพกไป นี่แหละ คือวิบากกรรมร่วมที่นายแพทย์คนนั้นได้กระทำต่อนางพยาบาล กรรมได้ตามสนองให้เห็นในปัจจุบันทันตา กรรมใดใครก่อ ต้องขอรับกรรมนั้นเองโปรดติดตามเรื่องเล่าชาวบ้านดวงจำปา ชุดที่ สามร้อยสิบแปด ในคลิปต่อไป